อ่าเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะทำการเอารถตักมาดึงรถไฟนะท่านผู้ชม คุณผู้ชมเคยเห็นผมเคยเปิดตัวรถตักอย่างวะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะลองมาดึงไอ้เจ้าดีดูมันตกรางง่ายเลยขนาดนั้นวะ เดี๋ยวถ้าผมพยายามยังไงมันไม่ขึ้นเดี๋ยวจะเปลี่ยน จะเขาเรียกว่า จะเอา reset แล้วก็เดี๋ยวจะมาลากใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผมวันนี้มี mod รถตักคิดว่าน่าจะยังไม่ได้เปิดตัวนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมมีซะด้วยนะ เดี๋ยวลองดูลองดูลองดูอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาก่อน อ่านี่ไง ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับลองดูพรีวิวดูก่อน อ่ารุ่นอะไรวะเนี่ย อู้สวยนะสวยนะเอาเรื่องนะ เฮ้ยเอาเรื่องซ่า เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ มันจะมีทั้งอ่าเราซื้อมาก่อน มันจะมีทั้ง ตัวตักนะครับที่เป็นตัวแถมมาให้นะครับทุกคน อันดับแรกเราแต่งเครื่องโอ้โหแต่งเครื่องไม่ได้แต่งอะไรโอ้โห แต่เปลี่ยนล้อได้นะครับทุกคน ผมว่าล้อนี้แหละเนาะผมว่านี้ดีสุดแล้วนะ มันจะดูลุยๆดี อันนี้สลิงอ่ะ เนี่ยมันจะมีอันนี้คือเขาแถมมาให้นะไอตัวตักอ่ะเขาตัวตักเขาจะแถมมาให้อยู่แล้วแต่ว่า เราสามารถที่จะเลือกได้นะว่า เราจะไปเรามันจะเป็นตัวหนีบนะครับแล้วก็ตัวหนีบแล้วก็จะเป็นตัวยกเวทโฟกลิฟ รถตักมันก็ต้องตักอยู่แล้วใช่ปะ อ๋อรถตักมันต้องตักอยู่แล้วอันนี้ไม่แต่งอะไรได้บ้างวะเนี่ย มันแต่งอะไรไม่ได้เลยวะ แต่งสีได้นะครับ เฮ้ยสีแดงๆนี่สวยว่ะเนาะ เนี่ยแดงๆส้มๆนี่สวยว่ะเฮ้ยเอาแม่งสีนี้เอาไว้ ชอบอันไหนก็เอานั้นนะครับทุกคน อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยมันมันไม่ปลดล็อกว่ะ เอาก็ได้ลูกเต๋าเหมือนเดิมแล้วเอ้ยมา ลองดูดิ โอ้ยเสียงแต่มันโคตรสุดว่ะ ยกยังไงวะลูกพี่ เอาเว้ย ยกยังไงวะเนี่ยอย่าบอกว่ายกไม่ได้สวยเลยนะ มันต้องได้ดิเนาะ เฮ้ยมันต้องยกได้ดิมันจะยกไม่ได้ได้ไงอ่ะเฮ้ย มันต้องยกได้ดิ เออนี่ไง เออว่า เฮ้ยยกเยกยกเยกโคตรสมจริงอ่ะ เราเราสามารถตักไอ้นี่ได้ปะ ตักโคลนได้ปะเฮ้ยตักหินก็ได้เหรอ เฮ้ยตักหินได้ตักหินได้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเรา อุ้ยผมยังไม่เปิดตัวเลยยังไม่เคยเปิดตัวเดี๋ยวลองเปิดตัวดูนะอู้ ผมจริงยิบหายเลยว่ะ ก็คือวิดีโอนี้อ่ะผมจะต้องเดินทางมาที่สถานีรถไฟนะทุกคนมัน ซึ่งมันไกลมากๆครับผมจำทางได้อยู่แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราเดินเดินทางกันไปเลย มันไกลมันไกลจะจัดเลยนะ จำทางได้อยู่แล้วไปเดี๋ยวเราไปกันเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เพิ่งเคยขับรถตักได้เลยอู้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  เฮ้ยเอาเอาหินไปด้วยปะเอ้ยหินผมหายว่ะ เดี๋ยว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 ถ้าเจอหินข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองตักดู เฮ้ยแต่เสียงแต่มันโคตรดีอ่ะ เฮ้ยผมว่าลุยโคลนสบายเลยนะเนาะมันดูหน่วงหน่วงไหมท่านผู้ชมมันผมว่ามันดูหน่วงหน่วงนะ มันดูไม่ค่อยลื่นว่ะ เนาะดูหน่วงหน่วงไงไม่รู้อ่ะ เอออุ้ยหลุมหลุมหลุม เฮ้ยหิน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 ลองลองเอาหินไปด้วยดิ อ๋อมันต้องอยู่ท่านี้เหรอมันต้องอยู่ อ๋อ เอาเฮ้ย เอาหินไปด้วยเดี๋ยวลองดูดิ ตักหินก็ได้เหรอ โอ้โหสมจริง สมจริงจ้า ผมชอบอะตักหินก็ได้โอ้โห หินหินเราจะหายเปล่าวะเนี่ย หินหินยังไม่หายอุ้ยหินก้อนเล็กหายไปแล้วอุ้ยหล่น อ๋อมันหล่นนะมันไม่ได้หายนะครับ ดูที่ไต่ตรงนี้สบายไหม โอ้ลมโคตรลมเลยโอ้โห มันจะไปได้นะแต่มันเลี้ยวเอวอ่อนมันสบายอยู่แล้วนะครับ เออพี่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 มันไปครึ่งลำแล้วนั่นพี่ลูกพี่ลูกพี่ <laughs> มันไปครึ่งลำแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยแต่มันก็ไปได้แล้วมันชิลมากเลยอะทุกคน ชิลมากเลย ไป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  สมจริงมากสมจริงจัดเลยท่านผู้ชม อ๋อไม่สามารถที่จะปิดได้นะครับทุกคนเวลาถ้าเราจะตักเนาะ มี โอ้มันปรับมันวิ่งสี่ล้อให้อยู่แล้วนะครับ โอ้ทำไมมันช้าอย่างนี้วะเฮ้ย โอ้ ทำไมมันช้าอย่างนี้วะเนี่ย ช้าจ้า โอ้ว้าวกล้องมันเอียงนี่นะ เฮ้ยหินไม่หินยังไม่หายเลยนะ หินยังไม่หายเลยนะจนป่านนี้นะ เออลื่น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  กระแทกปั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 กอ่ะ มาทางข้างหน้าเนี่ยเราจะไหวหรือเปล่าวะ มา เราจะไหวกับเขาหรือเปล่ามามา เดี๋ยวดูกันนะครับ มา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 เอาแล้วครับผมเตรียมพร้อมนะ ผมจะรูดเลยนะท่านผู้ชมรูดเลยนะ มาผมรูดเลยนะรูดเลยนะ ผมรูดเลยนะ อืม รูดเลยนะ รูดรูดเออนั่นแหละโอ้โหโอ้ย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  โอ้ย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  เฮ้ยเอาเอาสักหน่อยดิกระเจิงจะกระเจิงสักหน่อยดิ ฮึบ นี่แม่งไม่บินว่ะ เออไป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  เออทำไมมันลึกอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ยอย่าอย่าดับอย่าดับโอ้ยอย่าดับตัว โอ้ยกลัวเครื่องดับหาย โอเคไปไป เฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยผมลองชนต้นไม้ต้นนี้ได้ปะ เฮ้ยอยากเล่นว่ะอยากลองเล่นว่ะ เราแต่เรามีภารกิจนะครับเราเราเล่นไม่ได้ ไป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 เรามีภารกิจ เอ้ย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 เอียงเอียงโอ้น้ำมันน้ำมัน โอ้โห ข้างหลังนี่ผุไปเลยครับ โอเคถือว่า ถือว่าปลอดภัยนะครับทุกคน แต่รถมันวิ่งช้ามากเลยอ่ะผมอยากให้มันลูดเร็วกว่านี้อ่ะ โอ้ control นี่ยังกับ control อ่า Cat สามสองศูนย์ Next Gen เนาะเนี่ย control อย่างเงี้ย เหมือนจอยสติ๊กของ Next Gen เลยอ่ะ ไปเลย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  มันต้องออกซ้ายใช่ปะถ้าจำไม่ผิด เอ้ยออกขวา ออกขวาเพื่อไปลงสะพานนะครับ วิ่งช้าจริงนะเนี่ยแม่งกว่าจะถึงนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห อือหืออ้าวเหรออือหือ อือหือ ไปเลยไปเลยเหยียบเหยียบไปเลยอุ้ยลูดได้อย่างเดียวอ่ะ อุ้ย มีปลาย ปลายจับหรือเปล่าวะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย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 เมื่อกี้เดี๋ยวเรียงดัง เฮ้ยรถดูหินก้อนนี้แม่งยังอยู่เลยอ่ะ อ่ะดึงดึงดึงด้วยนะ ไปไปไป มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย เออ อ้าว มาผิดทางเฉยเลยว่ะแต่ว่าถามว่าไปทางนี้ได้ไหมได้นะครับ แต่มันมันอ้อมอ่ะ เอาได้อยู่นะเอาไปไปไปเถอะไป ไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะอ้อมๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไปได้อยู่เนาะ มาดูการลุยป่าลุยโคลนลุยน้ำนะครับของรถคันนี้กันโอ้โหเหยียบ ชนแหลกกระจายเลยอะ ชนแหลกกระจายทุกอย่างเลยอะ ไปทางไหนวะตรงหรือเลี้ยววะ อ๋อเลี้ยวนะครับโอเคเลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับอ่า ไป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  คือภารกิจตรงนี้ผมรับไว้อยู่นะแต่ว่าผมยังไม่ทำอ่ะ มันบอกให้เอารถ เอ่อ เราสามารถไถออกได้หรือเปล่าวะ คือมันบอกให้เอารถไฟขึ้นแล้วไปส่งที่ชานชาลา ฝั่งนู้นอ่ะ หวาดเสียวชิบหายถ้าตกไปทำไงวะเนี่ย หวาดเสียวชิบหาย โอ้หินแม่งยังไม่ตกเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายวะ เลี้ยวเลี้ยวขวาดิ เพิ่งได้ยินเสียงถอยนะ เฮ้บนี่ เอาละทีนี้นะเราจะได้ลุยโคลนเอ้ยลุยน้ำกันแล้วท่านผู้ชม มา มันสามช่าไม่ได้เนาะ มันสามช่าไม่ได้เฉยว่ะ มาเดี๋ยว เราลองลุยน้ำข้างหน้านี้ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะทุกคนครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่มันไหวทุกอย่างเลยอะแล้วหินก้อนนี้ก็มากับเราด้วยนะ โอเคไปเดี๋ยวลอง ลุยน้ำดูครับเอาละมา ผมอยากรู้เหมือนกันว่าลุยได้หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอ่อตัก ไป เขาเรียกว่าไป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 ช่วยรถไฟอ่ะ ไปกู้รถไฟอ่ะ เอาแล้วนะ เขาป่ามาแล้วเขาป่ามาแล้วเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอ้ย มาแล้วครับผมเอาละครับเอาละครับลงแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเอาละครับเฮ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ เฮ้ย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 ดูทางดีๆนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เป๋แล้วผมเป๋แล้ว เป๋แล้วเริ่มเป๋แล้วถอยก่อนถอยก่อน ไปไปโอ้โห โอ้ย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  โอ้ย เราต้องเอากระบะให้มันเป็นเรือนะครับต้องเชิดขึ้นนะครับถ้าเราต้านข้างหน้านี่ไปวิ่งไม่ออกแน่นอน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตรงนี้แข็งป่ะ ข้างหน้าน่าจะลึกนะครับ เอาเร็วเอาเร็วแม่งหินก้อนนี้แม่งอยู่ยงคงกระพันที่ไหน ขึ้นได้แล้วโอ้โห แม่งสุดยอดจริงว่ะมันไปได้ทุกที่จริงอะ มามามาเราใกล้จะถึงรถไฟแล้วท่านผู้ชม มา วิ่งมาตั้งไกลขนาดนี้เนี่ย ช่วยขึ้นให้หน่อยเถอะรถไฟ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมเอารถเหมืองเลยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอารถเหมืองเลยนะ แม่งไปทำรถเขาตกรางเฉยเพราะเพราะอะไรครับเพราะทำตามคอมเมนต์เดอะซีรีส์นั่นแหละครับผม ไปขับรถไฟเขาตกรางเฉยเลยเหรอ เขาไปจับเข้าตารางก็บุญหัวแล้วเนี่ย เฮ้ยรถจะดับว่ะ เฮ้ยมันต้องงี้ดิมันต้องงี้ดิ แม่งรถจะดับเฉยเลยว่ะ โอ้ดูดูดูมันยุบลงดิ โอ้มันวางลงสุดแล้วนี่มา โอ้ ดูโคลนยุบลงเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้ดูดิ แม่งโคลนแบบ ยุบเลยอ่ะ เอ้ย ยุบเลยแล้วคันอื่นๆจะมาได้ไหมเนี่ย แล้วหินก้อนนี้มันยังอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยอยู่เฉยเลยว่ะ ผมว่าหล่นตอนตนนี้แหละ ไม่ได้เราต้องไปเราต้องไปด้วยกันเจ้าหิน ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล นี่ โอ้ดูดูมันไถโคลนดิ นี่ ไปด้วยกันไปได้ไกลถึงแล้วรถไฟถึงแล้วไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยไกลอยู่นั่นถึงที่ไหนอะเฮ้ย ไกลอยู่เนี่ยแม่งจะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไปเร็วๆหน่อยลูกพี่โอ้โห ผมว่าผมว่าดึงไม่ไปอ่ะพอไปถึงแม่งดึงไม่ไปอ่ะ ไม่ผมอยากดึงรถไฟมาตรงนี้ไงท่านผู้ชมผมอยากดึงมามากเลยผมอยากดึงมาแถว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 เนี้ย แต่มันตกรางก่อนไง ซึ่งตกทำไมก็ไม่รู้นะครับผม ตกโคตรง่ายอ่ะเออถึงแล้วถึงแล้วถึงจริงๆแล้ว นี่เป็นไง โอ้โห นี่คือรถตักของเรานะครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับทุกคน <laughs> วิดีโอวิดีโอหน้าอีกแล้ว ข้างบนก็เป็นรางรถไฟข้างล่างก็เป็นรางรถยนต์นะครับ มันมันช้าจริงครับรถมันวิ่งช้าจริงรถคันนี้ โอ้เสียงกึกกักกึกกักโคตรสมจริงอ่ะ วิดีโอหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราค่อยมากู้กันเนาะ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็เปิดตัวรถตักไปสักหน่อยนะ มาผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะยกได้สูงขนาดไหนวะ อยากอยากรู้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราเปิดตัวกันนะทุกคน อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะยกได้สูงขนาดไหนวะ เยอะโอ้ อือตึง แล้วก็ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดันไอ้นี่ไหวไหม มันจะดันรถไหวไอ้ต้นไม้ไหวไหม เอาแล้วนะเอาแล้วนะ ไปเอ้ยเอาแม่งดันไม่ถูกโอ้โหอะไรวะเสียฟอร์มหมดเลย เสียหมด ตั้งหลักมาอีกดีดันไม่ถูกเอาเลย อึ๊บอึ๊บโอ้โหนิ่งเปี้ยอุ้ยไถโอ้โหไปอย่างงี้เหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเราเปิดตัวนะทุกคนเดี๋ยวดิมาเออนี่มันต้องรถตักคันนี้ งั้นงั้นพี่ก็อยู่ท่านี้เลยกัน กดกดเออ กดอืด โอ้ งั้นพี่ก็อยู่ท่านี้แล้วกันนะลูกพี่นะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเดี๋ยวพาใส่รถไฟแม่งเลย ไม่ขึ้นให้มันรู้ไปสวัสดีครับ